โอเคนะฮะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ ขาตั้งกล้อง p หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ สามารถหันได้ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกัน ซึ่งถามผมว่าผมน่ะได้เช็คไปแล้วหรือเปล่า แบบทดลองงานใช้มาหรือเปล่านะ ก็ทดลองมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะฮะ คือสามารถเขาสามารถกางขาได้นะครับ แล้วอันนี้เนี่ยคือหมุนเป็นปรับไอหัวเว่ยมาได้ไงเฮ้ย โอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่อง คือเขาเนี่ยสามารถ เอ่อ หนีบได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone vivo Oppo หัวเว่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่เดี๋ยว มีไฟด้วยนะครับ ผมซื้อมาจริงๆมีแบบไม่มีไฟแบบมีไฟหนึ่งแล้วก็แบบไม่มีเอ่อแบบมีไฟอีกหนึ่งนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับตึ๊บนี่ไฟค่อนข้างแสบตาเอาจริงๆมีไฟแบบอย่างนี้ได้เหลืองๆนะฮะ ปิดคือกดค้างนะครับปึ๊บโอเค แล้วก็เอ่อสายนี้นะครับ มีเอ่อลืมบอกมีบลูทูธนะครับ วิธีการแกะออกมาก็ดันออกนะครับ ดูนะไม่ไม่ใช่แกะแบบอย่างนี้นะ ดันออกครับ มันจะหลุดออกมาทันทีเราก็ได้มาแล้ว ก็มีสายเสียบอยู่ตรงนี้ครับ คุณสามารถใช้กับหัวก็ได้นะครับ แบบเสียบหัว แล้วก็มาต่อที่ตูดตรงนี้ได้ ใช่ เอ่อ เออ ไฟนี้ ตรงหัวมันนะครับ ก็แบบคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ตรงหัวมันน่ะ จะมีร่องสายชาร์จอยู่ ใครเห็นบ้างครับ นี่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 ร่องสายชาร์จ เราชาร์จมันมีแบตด้วยนะ ถ้าชาร์จแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ เอ่อ ใส่ปลั๊กแล้วก็ชาร์จนะครับ โอเค อืม แล้วก็แบบใครสงสัยวิธีการรูดนะครับ รูดขึ้น แล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เสร็จปุ๊บนี่ส่วนวิธีการยืดออกนะครับ ดูผม แป๊บนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ได้แล้ว ยืดออกนิดหน่อย ต้องใช้แรงมหาศาลนะครับ นี่ ทีนี้มันยืดได้ ประมาณยืดได้กว่านี้นะครับ อืม สุดคือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนแปะนะครับว่ามันยืดได้ถึงเท่าไหร่ นี่มันยืดได้ถึงตรงนี้เลยครับ นี่ถือว่า ยืดได้แบบยาวนะเอาจริงสูงกว่าตัวผมอีก สูงกว่าตัวผมนิดเดียวเออ เออ เราพับเก็บ นี่พอเวลาเราจะเซลฟี่นะครับเราก็ทำอย่างนี้ อย่าไปยากเหลือเกิน อืมนี่ยืดยาวมากอ่ะ นี่นะครับนี่มือผมนะเนี่ย อืม เขี่ยเข้ามาเขี่ยเข้ามา โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใส่ โทรศัพท์ผมดูนะครับเอ้ยยังยังดีกว่าเดี๋ยวเราจะมากางแล้ววางตรงนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยใส่นะครับ นี่นะครับถือว่า Amazing มากเลย ซึ่ง เอ่อ มัน มีใครเตะแบบอย่างเงี้ย แบบเดินสะดุด บางครั้งมันอาจจะล้มนิดหน่อยนะครับ แต่เราก็หาที่ที่ไม่มีคนอันนี้คือ ผมอยู่แบบเหมือนที่เก็บเหมือนห้องนิรภัยอะเออ แล้วเดี๋ยวผมเก็บไอ้พวกนี้วางไว้ก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ ผมน่ะใส่กล้องเข้าไปในนี้ นี่นะครับเราก็ ใส่เข้าไปในนี้เสร็จแล้ว ซึ่งคลิปมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อเมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่ใส่เข้าไปอยู่เนี่ยนิ้วผมมันเผลอไป กดปิดเอ่อปุ่มอัดอัดวิดีโอนะครับซึ่ง นี่ผมเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับที่เห็นแบบอย่างนี้ไกลๆนะครับก็กดตรงนี้เลยไม่ได้ตัดอะไรอย่างใดนะครับ โอเค ซึ่ง นี่ไฟ แป๊บวางบลูทูธก่อน ไฟนะครับ ขออนุญาตนะนี่ คือถ้าใครแบบเป็นสายขายของ เอ่อ live stream อย่างเงี้ย ก็มันใช้ได้นะ ลองเปลี่ยนตรงนี้นะครับก็ ปึ๊บอุ้ย <laughs> เสียว ปึ๊บนี่เป็นสีขาวนะครับใครอยาก live stream นะครับก็แนะนำให้ปรับเป็นสี เอ่อเหลืองนะครับเพราะว่ามันน่าจะทำลายสายตาน้อยสุดแล้วมั้งเท่าที่ผม จำมานะ <laughs> ซึ่ง มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแหละเพราะเขาแข็งแรงมากจริงๆนะครับเป็น รุ่นเนี่ยที่ผม รู้สึกว่าแข็งแรง ถามว่าผมเคยใช้ไหม ไอ้ขาตั้งกล้องพวกเนี้ยไม่ บอกเองนะครับ และนี่ไฮไลท์อยู่นี่ ตอนนี้นะครับ ใครอยากจะกดปุ่มตั้งค่าเนี่ย เออแป๊บ เดี๋ยวผม ไปเอา iPad Huawei มาสาธิตนะครับ มาแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมขอสาธิตแป๊บนึง เปิดตั้งค่านะครับ ตั้งค่า อันนี้คือของ Huawei นะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นของอื่นเขาเป็นยังไง กดไปที่บลูทูธ คำมันอาจจะกลับหัวนิดหน่อยนะครับ <laughs> มีหน้าตัวเองทะลุด้วย กดบลูทูธนะครับ กดเปิด อันนี้หูฟังของผมเอง อุปกรณ์ที่จับคู่นะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่พบ คือกดไม่ได้นะตอนนี้ กดทีปุ๊บคลิปปิดเลยนะ อืม ไม่ค้นพบอุปกรณ์ที่เป้าหมาย แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมขอไป ปิดตั้งค่าบลูทูธในนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ คลิปอาจจะดูแปลกๆอีกแล้วนะ เพราะว่า เหมือนเดิมครับ ออกแล้วมันไม่ติด อยู่หัวเว่ยเหมือนเดิม ก่อนที่พบนะครับ ปิด ผมลองปิดก่อนนะ ตอนนี้คือเขากำลัง ตรวจจับนะครับ เดี๋ยวรอตรวจจับเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ ทุกคนครับ ตรวจจับเร็ว วี ไอ พี นะครับ จับคู่นะคุณลองจับคู่ เอ่อ อนุญาตนะครับ นี่นี่ เอ้ยจับคู่ไว้เออ นี่นะครับ อืม เราก็กดไปที่กล้องถ่ายรูปตรงนี้เลยนะครับ นี่ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรนะ ดูนะครับ กดปุ่มนี้ นี่ถ่ายเป็นรูป นี่ <laughs> ถ่ายเป็นรูปนะครับ ส่วนวิดีโอเนี่ย ปุ๊บ นี่ก็อัดแล้ว สวัสดีครับทุกๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวนะ ถ้าทำได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ iPad เครื่องนี้ ไปตัดต่อในโทรศัพท์นะครับ นี่ซ้อนกันซ้อนกันนะฮะ ปิด ปิดวิดีโอก็กดปุ๊บ ดีไปแล้ว แล้วก็ดูนะครับ เฮ้ย หล่น ร้อน นี่ก็อัดแล้ว สวัสดีครับทุกๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวนะ ถ้าทำได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ iPad เครื่องนี้ ไปตัดต่อในโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ ก็พอเขินด้วยจบ โอเคนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่สนใจจะซื้อรุ่นนี้นะครับ ผมซื้อใน Lazada ใช่ Lazada เนี่ย เอ่อ สองร้อยกว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ตรงนี้ให้นะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เอาปิดดิ เฮ้ย ปิดไม่ได้นะก็จะเท่เลย อ๋อ ใช้บลูทูธคนละขอโทษ